จับตาหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงพุ่งลงต่ำมีแนวโน้มทวีกำลังแรงขึ้นอีกพร้อมตั้งรับฝนตกยาวๆฝนตกหนักต่อเนื่องถึงต้นเดือนหน้าฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะวันพฤหัสบดีที่ 28 สิงหาคม 2568 วันนี้บริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักกระจายตัวเกิดขึ้นได้ใน 4 ภาคหลังจากนั้นภาพรวมการกระจายตัวของฝนทั่วไทยจะดีขึ้นเนื่องจากร่องมรสุมจะขยับต่ำลงมาพาดผ่านบริเวณตอนกลางของประเทศลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้นอีกทั้งต้องเฝ้าจับตาหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้มีแนวโน้มอาจทวีกำลังแรงขึ้นอีกจะเป็นพายุได้หรือไม่มีโอกาสจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศไทยของเราหรือไม่จะเข้าส่งผลกระทบในช่วงไหนไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากการอัปเดตโมเดลล่าสุดของ ECMWF ประกอบกับการแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาจะเห็นได้ว่าวันนี้หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่หมุนวนอยู่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางมีโอกาสทวีกำลังแรงขึ้นจะเป็นพายุได้หรือไม่ยังคงต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะคะเบื้องต้นมีทิศทางจะเคลื่อนตัวมาทางบริเวณประเทศเวียดนามโดยทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้แจ้งเอาไว้ว่าในช่วงปลายเดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายนโดยทั่วไปจะมีฝนตกชุกหนาแน่นมีฝนตกหนักถึงหนักมากกระจายตัวบางแห่งและจะมีพายุที่ก่อตัวขึ้นบ่อยครั้งในบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกทางด้านทิศตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์รวมถึงทะเลจีนใต้อย่างไรก็ดียังคงต้องติดตามอัปเดตสภาพอากาศอย่างใกล้ชิดอย่าได้ประมาทอย่างเช่นสถานการณ์พายุคาจิกิที่ผ่านมาแม้อ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงก่อนเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเราแต่ก็ยังส่งผลกระทบทำให้หลายพื้นที่เกิดน้ำท่วมขังน้ำป่าไหลหลากสร้างความเสียหายทั้งชีวิตและทรัพย์สินเน้นย้ำให้พ่อแม่พี่น้องติดตามสภาพอากาศและประกาศแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดเพื่อเป็นแนวทางในการเตรียมตัวรับมือกับสภาพอากาศรวมถึงเส้นทางของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงลูกใหม่นี้ว่าจะเคลื่อนตัวไปในทิศทางใดนะคะจากการอัปเดตโมเดลล่าสุดของ ECMWF เบื้องต้นได้ให้แนวโน้มว่าจะเคลื่อนตัวมาทางบริเวณประเทศเวียดนามในช่วงวันที่ 30 สิงหาคมหลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงเคลื่อนตัวผ่านประเทศเวียดนามเข้าสู่ร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางตอนบนทำให้บริเวณดังกล่าวต้องเผชิญฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ หากหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศไทยของเราตามที่แสดงไว้นะคะ ก็มีแนวโน้มจะค่อยๆอ่อนกำลังลงตามลำดับและสลายตัวในที่สุด แต่มวลความชื้นยังคงหลงเหลืออยู่ทำให้บริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่ง จากอิทธิพลหลักคือร่องมรสุมและลมมรสุม ซึ่งจะส่งผลทำให้มีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ต่อเนื่องไปจนถึงช่วงต้นเดือนกันยายน หากเป็นไปตามที่โมเดลได้คาดหมายเอาไว้นี้ ประกอบกับการคาดหมายของกรมอุตุนิยมวิทยา บริเวณประเทศไทยของเรายังคงต้องติดตามรับมือ เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากที่อาจเกิดขึ้น โดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องที่อาศัยในบริเวณพื้นที่ชุมชนเมือง พื้นที่ที่เคยเกิดน้ำท่วมเป็นประจำ พื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ราบลุ่มริมแม่น้ำลำคลอง ที่เริ่มมีมวลน้ำสะสมเป็นจำนวนมาก ควรเร่งยกย้ายข้าวของขึ้นสู่ที่สูง สำหรับพ่อแม่พี่น้องในบริเวณพื้นที่ที่ยังคงแห้งแล้ง โดยเฉพาะพื้นที่แห้งแล้งซ้ำซากและพื้นที่อาบฝน แอดมินและทีมงานขอเป็นกำลังใจให้ฝนเข้าไปตกไวๆนะคะ ส่วนลักษณะอากาศบริเวณประเทศไทยของเราในวันนี้ 3 สาเหตุปัจจัยหลัก ยังคงทำให้เกิดฝนฟ้าคะนอง และฝนตกหนักบางแห่ง แม้ภาพรวมฝนจะลดลงบ้าง เนื่องจากอิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังปานกลาง พัดเสริมเติมความชื้น เข้าปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย โดยมีร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง ส่งผลทำให้ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา มีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นเล็กน้อยบางแห่ง บริเวณภาคเหนือตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และตอนล่าง รวมถึงภาคใต้ฝั่งตะวันตก จากนั้นในช่วงบ่ายของวันนี้ จะมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง บริเวณภาคเหนือตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออกและภาคใต้ จากนั้นการกระจายตัวของฝนจะเพิ่มมากขึ้นในช่วงเย็นไปจนถึงช่วงค่ำ โดยมีฝนตกหนักกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อมในพื้นที่แคบๆ ส่วนมากบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกและภาคใต้ ในขณะที่บริเวณภาคกลางยังคงมีฝนน้อย เรียกได้ว่ามีเพียงกลุ่มเมฆครึ้มผ่านลอยไปลอยมาเท่านั้น จากลักษณะดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในวันนี้ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน และตาก อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-32 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียส ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี ลพบุรี และสระบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-34 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-35 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา และภูเก็ต อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-34 องศาเซลเซียส วันนี้หลายพื้นที่ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่ง โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย และน่าน ต้องเฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีกำลังปานกลาง โดยทะเลอันดามันตอนบนคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร อ่าวไทยตอนบนและทะเลอันดามันตอนล่าง คลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมง เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง หลังจากนั้นเมื่อติดตามโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF อย่างต่อเนื่องจะเห็นได้ว่าในวันที่ 29 สิงหาคม หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง จะค่อยๆเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตก เข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนาม ในช่วงค่ำจนถึงช่วงดึกของวันที่ 29 สิงหาคม พร้อมยังคงส่งผลดึงดูดเหนี่ยวนำลมมรสุมให้พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเราด้วยกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรง ส่วนร่องมรสุมจะขยับต่ำลงมาพาดผ่านบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงดังกล่าว ลักษณะเช่นนี้จะทำให้ทุกภาคทั่วไทยยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนอง และฝนตกหนักบางแห่ง โดยในช่วงบ่ายจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวในบริเวณภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ กลุ่มฝนจะแผ่กระจายตัวเพิ่มมากขึ้นในช่วงเย็นไปจนถึงช่วงค่ำ ส่วนใหญ่ยังคงเป็นฝนที่ตกเล็กน้อยถึงปานกลาง มีฝนตกหนักกระจายตัวอยู่เป็นจุดเป็นหย่อม ส่วนมากในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ เมื่อดูโมเดลต่อเนื่องในช่วงดึกบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และฝั่งทางด้านทิศตะวันออก เริ่มได้รับอิทธิพลจากขอบรอบวงของตัวหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนี้ มีแนวโน้มอาจทวีกำลังแรงขึ้นเป็นถึงพายุได้ และจะค่อยๆเคลื่อนตัวเข้าประชิดชายฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามในช่วงเย็นของวันที่ 29 สิงหาคม ในขณะที่ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเราด้วยกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรง ส่งผลทำให้ทุกภาคมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ตั้งแต่วันที่ 30 สิงหาคมเป็นต้นไป ทั้งในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ตามโมเดลจะเห็นได้ว่ามีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองส่วนมาก ในช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงค่ำและช่วงดึก ซึ่งในช่วงดึกหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าว จะพุ่งทะยานเข้าสู่บริเวณประเทศเวียดนามและสปป.ลาว ผ่านเทือกเขาอันนำเข้าสู่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งทางด้านทิศตะวันออก แถวจังหวัดนครพนมและมุกดาหาร แต่อย่างไรก็ดี จากการคาดหมายจากโมเดลระยะไกลอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ ไม่ว่าจะเป็นการทวีกำลังแรงขึ้นของหย่อมความกดอากาศต่ำ รวมถึงเส้นทางการเคลื่อนตัว นี่เป็นการแจ้งตามอัปเดตโมเดลล่าสุดเท่านั้นนะคะ ยังคงต้องติดตามเป็นระยะระยะ หากทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือน หรือชี้ถึงพายุดังกล่าวเมื่อใด จะรีบติดตามนำรายละเอียดมาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบก่อนล่วงหน้า อย่างทันท่วงที ซึ่งจากการอัปเดตโมเดลล่าสุดยังพบว่าหย่อมความกดอากาศต่ำลูกดังกล่าวเมื่อเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งจะอ่อนกำลังลงและเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในช่วงเช้าของวันที่ 31 สิงหาคม มีโอกาสจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบนในช่วงบ่ายของวันที่ 31 สิงหาคมด้วย ทุกภาคทั่วไทยจะได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมและอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง รวมถึงร่องมรสุม อาจทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากและมีลมแรงติดตามมาด้วยโดยเฉพาะบริเวณที่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงเคลื่อนตัวผ่านหลังจากนั้นหย่อมความกดอากาศต่ำลูกดังกล่าวจะอ่อนกำลังลงและเคลื่อนตัวออกจากบริเวณประเทศไทยเข้าปกคลุมบริเวณประเทศเมียนมาในวันที่ 1 กันยายนในขณะที่บริเวณประเทศไทยของเราก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องจากอิทธิพลของลมมรสุมและร่องมรสุมคาดว่าหลายสาเหตุปัจจัยจะส่งผลทำให้ทั่วไทยมีฝนฟ้าคะนองฝนตกแช่ยาวนานไปจนถึงวันที่ 4 กันยายนเลยทีเดียวในลักษณะตกหนักสลับเบากันไปในแต่ละพื้นที่หลังจากนั้นตั้งแต่วันที่ 5 กันยายนเป็นต้นไปมีแนวโน้มว่าลมมรสุมจะมีกำลังอ่อนลงร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณตอนกลางของประเทศและหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางจะทำให้บริเวณประเทศไทยของเรามีฝนลดลงเล็กน้อยแต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่งต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 11 กันยายนโดยคาดว่าภาพรวมจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่กระจายตัวเกิดขึ้นได้ในทุกภาคและยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งตามโมเดลจะเห็นได้ว่ามีพื้นที่สีเหลืองเข้มจนถึงสีแดงกระจายตัวอยู่ในบริเวณพื้นที่แคบๆพื้นที่ส่วนใหญ่ยังคงเป็นฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเล็กน้อยถึงปานกลางตามโมเดลแสดงเป็นพื้นที่สีฟ้านั่นเองสถานการณ์ฝนฟ้าคะนองที่ยังคงมีเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและมีฝนตกหนักบางแห่งพื้นที่เสี่ยงภัยยังคงต้องติดตามรับมือกับน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากที่อาจเกิดขึ้นสำหรับพื้นที่ที่รอคอยฝนก็ขอให้ได้รับฝนโดยเร็วนะคะแม้จะมีอิทธิพลหลายสาเหตุปัจจัยที่เข้ามาส่งผลกระทบทำให้ทั่วไทยมีฝนเพิ่มขึ้นแต่ก็ยังคงไม่สามารถทำให้มีฝนเกิดขึ้นได้ทุกพื้นที่แอดมินและทีมงานขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านค่ะสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงและแปรปรวนดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วยนะคะและแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิปซึ่งก่อนจะจบคลิปไปขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดถูกใจกดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใดสภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นเช่นไรกันบ้างแอดมินรออ่านอยู่นะคะซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและร่วมรับชมคลิปของเราและพบกันใหม่ในคลิปหน้าฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ